เอ้า ตอนนี้ ROV จะเป็นเกมอะไรกันเนี่ย ตัวละครตัวใหม่ล่าสุด IRENE ตัวจาก Honor of King หรือ HOK กำลังจะเข้า ROV ใน patch หน้าหน้าแล้วไม่รู้ว่า patch ไหนนะ แต่ไปดู skill ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงแต่เป็นตัว carry มาแล้วน้องแฟรี่ตัวนี้ครับผมมาดูกันที่การยิงธรรมดากันหน่อยดีกว่าครับ การยิงธรรมดาของน้องเขาครับ ยิง สาม ทีเนี่ยจะเป็นการ dash พุ่งไป หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ stack ตัวของ ultimate มาด้วย skill ที่ หนึ่ง ครับเป็น skill ยิงสอนออกไปครับทำ damage แล้วก็เป็นวง slow นะถ้าเดินออกจากวงครับ skill ที่ สอง ครับเป็น skill หมุนตัวครับแล้วก็จะยิงออกไปข้างหน้าและได้ stack ด้วย ultimate ครับผมเป็นการกดใช้แล้วก็มีภูตครับพุ่งออกไปใส่ทำ damage ครับซึ่งมาจาก stack ที่เราเก็บมานั่นเองครับมีอะไรให้ดูไปดูกันเลย หากชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจครับ คอมเมนต์กันได้ครับ ในช่อง KingSauce Legends แล้วเจอกัน HOK